สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับ มือนี้พาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่ที่ อบต.หัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมีมวยพร้อมนะครับผุนทั้งคุณเป็นเวทีมวยนะครับ พี่น้อง อ่ามาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคืนนี้ในเบิ้งมวยพร้อมนะครับ พี่น้องครับร้านค้าร้านขายพร้อมอ่ะ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับยางลงไปเบิ้งโอ้พี่น้องครับ ทางสูงนะครับ เป็นตะยานเด้อพี่น้องมองนี้เดี๋ยว โอ้พี่น้องครับ เป็นตะมืนนะครับเบิ้งครับสูงเดี๋ยวผมสิค่อยๆลงก่อนพี่น้องยานมันมืน โอ้เป็นคันหน้าข้างๆอบตนะครับ พี่น้องครับโอ้ยอันตรายอันตรายพี่น้องมองหัน ผมยางลงมาผิดทางแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปชม บรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่ะสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ขายอหย่างน้อแม่ค้า
ขายข้าวจี่ค่ะ
อ๋อขายข้าวจีเจ้าเก่าตัวนี่ อืมเจ้าเก่าเจ้าเดิม เออ เอฟ ซี เพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับ อ่าพี่น้องครับตอนนี้ก็เสื้อศาสตร์ เสื้อศาสตร์พร้อมแล้วนะครับหน้าเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เสือศาสตร์มาพร้อมเลย เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิง เพิ่นจับจองมองหาที่นั่งกันแบบใดครับพี่น้องครับ เวทีมวยครับพี่น้องครับทั้งหมดเป็นเวทีมวยกำลังตั้งขึ้นกันนะครับ โอ้หมอลำปะทะมวยครับพี่น้องครับ มือแรกนี่นักมวยกำลังต่อยต่อยอยู่ขันหมอลำกำลังเตยนี่อาจสิเผลอย่อนใส่ จังหวะหมอลำก็ได้นะครับ พี่น้องครับโอ้เสื้อศาสตร์ มาเต็มครับผมโอ้พี่น้อง เอามาเบิ่งกันมันเขียนว่าจังใดนี่ห้ามเคลื่อน ยายจิ๋มบ้านกรุงเพิ่นว่าโอ้ยายจิ๋มบ้านกรุงอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาแต่เว้นเลยเนาะครับเนาะนี่
มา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 เบอร์การติดตั้งครับผม
โอ้มาบริการติดตั้งเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ
มักมักมักอยู่
มาเบิ่งมันเถอะครับ
ครับครับครับนี่เห็นหมอหมอลำยังมาเบิ่งหมอลำนี่
เออโอ้
หมอลำนี่หมอลำสิ่งดิ
หมอลำก็มาเบิ่งหมอลำคือกันหมดนี่กันนะสุดยอดสุดยอดอ้าวหมอลำซิ่งคณะใดเนาะครับเนี่ย
หมอลำสิ่งดิ หมอลำสิ่งหมอลำ
ขออนุญาตเด้อนี่ไล่สดเด้อครับเนี่ย
เออครับ
เออ <laughs>
มามามาเบิ่งครับไม่
โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งแนวทาง ครับ คุณผู้ชมครับโอ้โหเสื้อศาสตร์ครับพี่น้อง เต็มเบิดแล้วครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อบต.หัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโอ้คักๆพี่น้องเต็มเบิดแล้วนะครับเสื้อศาสตร์ เสื้อศาสตร์เต็มหน้าเวทีเบิดแล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ของการตั้งเวทีเฮ้อ ห้ามย้ายเมียน้อยบอสโจพนะเอาคักแท้พี่น้อง เออเพิ่นบอกว่าห้ามย้ายห้ามย้ายเมียน้อยบอสโจป้าทีโท โอ้แต่ละคนเพิ่นเขียนแคปชั่นในเสื้อในศาสตร์เพิ่นไว้เนี่ยคักครับพี่น้องครับ อืมห้ามย้าย ตำรวจจองแล้วว่าสันทั้งนี้ว่าโอ้พี่น้อง ตำรวจจองแล้วว่าสันพี่น้องเพิ่นว่า โอ้พี่น้องครับ เต็มพื้นที่ทุกที่นั่งแล้วนะครับหน้าเวทีนะครับหม่องงามๆเพิ่นจองไว้เต็มเบิดแล้วเด้อครับพี่น้องหม่องมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบสามนะครับพี่น้องสิบสามมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอบตตำบลหัวช้างองค์การบริหารส่วนตำบลหัวช้างนะครับพี่น้อง ทำการแสดงอยู่ที่องค์การบริหาร ส่วนตำบลหัวช้างหรือว่าอบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับพี่น้องโอ้เวทีงามครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นการติดตั้งเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณจาก นาสีได้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตั้งเวทีครับพี่น้องครับ คืนนี้ครับอย่าลืมอย่าพลาดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อบตหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับมื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับสิบสามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับพี่น้องครับ